กรรไกรด้ามหักๆแบบนี้เราอย่าเพิ่งทิ้งนะครับ เราสามารถซ่อมใช้ได้อีกนานเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหาด้ามกรรไกรหักแบบนี้นะครับผม นะครับซึ่งตัวพลาสติกตรงนี้นะครับ มันหักออกไปแล้วนะครับ มันหักไปแล้วนะครับ เวลาเราใช้งานนะครับ มันก็จะงอกแงกงองแงงนะครับ ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ อย่าเพิ่งทิ้งนะครับ ตัวนี้เราสามารถซ่อมใช้งานได้แบบง่ายๆเลยนะครับผม ก็ให้นำด้ามกรรไกรใส่เข้าไป ให้เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยนะครับ เราก็ใส่กลับเข้ามาเหมือนเดิมแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้นะครับ ก็จะมีด้ายกับกาวร้อนนะครับ แบบนี้เลย ให้เรานำด้ายนะครับ มา พัน ให้รอบ ตัวที่หักนะครับ ตรงนี้พันไปเลยครับ พันหลายๆรอบนะครับ เนี่ยนะครับ เราก็พัน เยอะๆนะครับ แบบนี้เลย พันไปครับ แล้วก็ ใช้ กาวร้อนหรือกาวตาช้างนะครับ หยดไปให้ทั่วบริเวณด้ายที่เราม้วนไว้ครับ เนี่ยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็รอให้กาวตัวนี้แห้งนะครับ สักพักหนึ่งนะครับ ประมาณ สองถึงสาม นาที เนี่ยนะครับ หลังจากที่กาวแห้งเรียบร้อยนะครับ เขาจะจับตัวเป็นก้อนแข็งมากๆเลยนะครับ ตัวนี้แข็งโป๊กเลยนะครับ ทีนี้เราก็นำกรรไกรตัวนี้นะครับ กลับมาใช้งานได้ ดังเดิมแล้วนะครับผม เนี่ยนะครับ กลับมาใช้งานได้แล้วนะครับ เพียงแค่ใช้ได้กับกาวร้อนเท่านั้นนะครับผม หรือว่ากาวตาช้างก็สามารถใช้ได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ กรรไกรของเราก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีปัญหากรรไกรด้ามหักแบบนี้ทดลองเอาวิธีนี้ไปทำตามมาดูนะครับ กรรไกรจะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมแน่นอนนะครับ ไม่ต้องซื้อใหม่นะครับ อย่าเพิ่งทิ้งครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยครับ